I am survival. I am survival. In game last day on earth, my name Richz9.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ทำคลิป <laughs> พอดีมีอาการแพนิคนะครับ แต่มันก็ขาดคลิปไม่ได้เนาะ ก็ต้องทำสักหน่อยก่อนนอนนะ โอเคก็เดี๋ยววันนี้จะไปอัปเดตนะครับว่างานแฟร์ของผมตอนนี้อยู่ถึงไหนนะ เพราะว่า2วันก่อนเราไปลุยที่ห้องทดลองท่าเรือมานะครับ ก็ลุยไปแค่2 sector นะ sector 1กับ sector ที่2นะครับ A1 กับ A2 ในส่วนของ B1 กับ B2 ไม่ได้ไปลุยนะครับ เพราะอยากเก็บปืนไว้หน่อย เดี๋ยวรออีเวนต์คริสต์มาสที่จะมาในปีหน้านะครับ ขอเตรียมของก่อนนะทุกคน งานแฟร์ระดับที่1มันใช้แท่งอลูมิเนียม 20 อันใช่ไหมแท่งอลูมิเนียม แผ่นเหล็ก ตะปู แผ่นไม้สน แผ่นไม้แอด แล้วก็หนังฟอกนะครับ นี่ต้องมารับของฟรีด้วยนะ จัดการซอมบี้ไป เรียบร้อย ได้อะไรสาหร่าย เดี๋ยวนะ ทำไมมัน drop สาหร่ายล่ะ ซอมบี้เอาสาหร่ายไปทำอะไร ได้นะของแต่ละอย่างวันนี้เนาะอ่ะสาหร่ายก็ยังดีครับ จะได้ไม่ต้องนั่งเรือไปเก็บ เดี๋ยวเอามาทำเป็นทิงเจอร์ใช่ป่าวะ ทิงเจอร์ป่ะ ไอโอดีนวันนี้ถ้าพูดอะไรเออไปก็ให้รู้ไว้ว่าเป็นฤทธิ์ของยาที่กินไปเมื่อกี้นะครับ มันจะทำให้แบบสมองช้านิดนึง เอ๊ะเมื่อกี้ผมเอานี่ไปหรือยังอะผมหมุนวงล้อไปแล้วใช่ไหมงั้นเต็มของก่อนครับเห็นไหมของเริ่มร่อยหรอแล้ว ต้องไปฟาร์ม เดี๋ยวไปฟาร์มช่วงกลางวันดีกว่า กลางคืนเดี๋ยวเราจะพักให้เต็มที่ครับ รู้สึกว่าช่วงนี้ใช้ร่างกายหนักไปหน่อย รู้สึกว่าช่วงนี้มี YouTube มือใหม่นะครับ เล่นเกม Last Day กันเยอะขึ้นนะ รู้สึกดีใจที่รู้สึกที่แบบ มีคนเห็นเกมนี้กันเยอะมากขึ้นนะครับ มีเพื่อนเล่นเกมนี้เยอะขึ้นแหละ <laughs> จากหลายๆช่องนะ ก็เดี๋ยวรอชมว่า เร็วๆนี้เนี่ยมันจะมีการ co-op กันยังไงนะครับ เผื่อเราจะได้เล่นด้วยกันอะไรแบบนี้นะ แต่ ผมไม่ค่อย ชวนใครเล่นเท่าไหร่นะ แบบเกมหลายๆอย่าง หลายๆเกมที่แบบเล่นกับเพื่อนได้ เรากลัวไปถ่วงทีมเขาไง <laughs> ติดเป็นคนแบบนี้มาตั้งแต่สมัยเล่นเกม ROV แล้วครับ เพราะว่าด้วยความที่เราเล่นแบบเนี้ยฮะ เล่นแบบทุเลทุลักทุเลเล่นแบบ คนไม่เป็นอะไรแบบเนี้ย แล้วเราจะรู้สึกว่าเราเกรงใจ <laughs> กลัวไปถ่วงทีมเขา อย่าง Mobile Legends ก็เคยโหลดมาเล่นแล้วก็ไม่ได้เล่นต่อ แล้วก็อย่างเกมอะไรนะ Free Fire เล่นคู่ใช่ไหม ลงปุ๊บตายปั๊บเลยแบบเนี้ย เลยไม่ค่อยได้เล่น ตอนนี้ผมเลเวลอยู่ที่16อีกนานเลยอ่ะ อีกสัก 2-3 รอบอ่ะ กว่าจะแบบปลดล็อก เลเวล2ได้นะ ก็ค่อยๆแก้ไป คลิปที่แล้วมีน้องถามอยู่ว่า ปืนที่ craft จากงานแฟร์ มันใช้ทำอะไร นะครับ เอาง่ายๆนะ คือใช้ได้ทุกที่ ปืนที่เรา craft เนี่ยมันแค่แบบเป็นปืนที่ตกแต่งจากงาน จากกิจกรรมในงานแฟร์ แต่ว่าเวลาเราใช้ในการยิงซอมบี้อ่ะ มันจะมี ถ้ายิงในช่วงที่มีกิจกรรมหรือมีอีเวนต์งานแฟร์แสนเหงาเนี่ยครับ มันก็จะได้แต้มงานแฟร์ด้วย ซึ่งแต้มงานแฟร์เนี่ย เวลามันปลดล็อก1เลเวลเนี่ย ถ้าไม่ใช่รางวัลใหญ่ใช่ไหม ตามเลเวลที่มันกำหนดนะ ก็จะได้ตั๋วงานแฟร์ ซึ่งตั๋วงานแฟร์เนี่ยมันสามารถเอาไปแลกกับนายเจลนะครับ ได้ แล้วนายเจลก็จะสุ่มของมาให้ นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะได้อะไรนะ แล้วแต่ดวง สมัยก่อนก็คือผมได้ถังแก๊สสีแดงเนี่ย จากกิจกรรมงานแฟร์นี่แหละ แต่ว่ารอบนี้ยังไม่เจอนะ ไม่แน่ใจว่าเขาปรับหรือยังอะ คือมันปรับใหม่ตลอดไง ไอเราที่แบบเล่นมานานแล้วบางทีเราก็ยังพูดแบบติดอันเก่าอยู่เลยครับ เพราะไม่แน่ใจว่ามันปรับเปลี่ยนไหม มีน้องขอให้ สอนย้ายเครื่องหน่อยเดี๋ยว ผมไปโหลดอีกเครื่องหนึ่งดีกว่านะแล้วเดี๋ยวทำให้ดู แล้วก็ น้องที่ ให้สอนเติมเงินเกมหน่อย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องเขาใช้ระบบไหนนะครับระหว่าง AIS กับ Android นะแต่เดี๋ยวผมจะลองทำ iOS ให้ก่อนละกัน จริงๆมันไม่ยากเลยครับมันแค่ ผูกบัญชีกับ App Store หรือ Play Store แล้วเวลาเติมเกมมันก็จะเติมได้เลย ตามปกติจะเติมเกมไหนก็ได้แต่ว่าเราต้องมีตังค์นะ แล้วก็ จริงๆก็ใช้ได้ทั้งระบบ รายเดือนแล้วก็เติมเงินนะครับ แต่อย่าเติมเยอะนะสำหรับใครที่เป็นรายเดือนอย่าเติมเยอะนะครับเวลาแบบสิ้นปีปุ๊บเอ้ยสิ้นปี สิ้นเดือนปุ๊บ ยอดบิลมาแจ้งเตือนนี่คือร้องจากเลยนะ สมัยก่อนเคยเหมือนกันครับ จาก เมื่อก่อนสมัยก่อนผมใช้โทรศัพท์แค่แบบเดือนละ300กว่าบาทไง จาก300ขึ้นไป1,200นะ เกม ROV ทำพิษเติมอย่างเดียว ถ้างานแฟร์เสร็จวันนี้นะ เดี๋ยวจะ ทำกิจกรรมประจำวันก็ได้ เอาของไปเติมที่มอเตอร์ไซค์หน่อย นะครับที่ปั๊มน้ำมัน พอมีน้องถามอยู่ว่า น้องเลเวล5ใช่ไหมครับแต่ว่าไปทางหลวงไม่ได้เนี่ยมันต้องไปยังไง น้องต้องทำ quest ก่อนครับทำ quest เนื้อเรื่องหลักไปเรื่อยๆเลยนะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่ามอเตอร์ไซค์เราเลเวลเท่าไหร่นะครับถึงจะไปทางหลวงได้เราต้องทำ quest เนื้อเรื่องหลักไปเรื่อยๆจนกว่า มันจะมี quest ที่ขึ้นว่า ให้ไปหาปลั๊กไฟฟ้านะครับที่ทางหลวง หรือไม่ก็เป็น quest ที่ชื่อว่าไปหาราเชลที่ทางหลวงมั้งแต่ผมว่าน่าจะไปหาปลั๊กไฟฟ้ามากกว่านะถ้าจำไม่ผิด ไม่แน่ใจว่ามันปรับใหม่หรือยังไง พอมันอัปเกรดเนี่ย พอมันอัปเดตเกมเนี่ยมันก็จะมีการปรับไปบ้างนะครับ แต่ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นกิจกรรมที่ให้เราไปตามหาปลั๊กไฟฟ้าที่ทางหลวงมากกว่านะ ก็ถ้าไปแล้วก็อย่าลืมขนเครื่องยนต์ ขึ้นสนิมกลับมาด้วยนะครับวางไว้หลังรถนั่นแหละนะเอามาอัปเกรดรถมอเตอร์ไซค์ครับ แนะนำว่าให้อัปเกรดเยอะๆจนกว่า มันจะได้ช่องเก็บของถึง10ช่องนะครับ จะได้มีประโยชน์กับเราในการออกไปคาบของออกไปขนของกลับมาบ้านนะ เฮ้ยตบ อากาศเปลี่ยนนะทุกคนนะว่าไหม <laughs> ขอนอกเรื่องหน่อย วันนี้อากาศเย็นมากครับ เอาขาออกนอกผ้าเอาขาออกนอกผ้าห่มปุ๊บต้องเอาดึงขาเข้ามา ตอนเช้าๆโอ้อากาศอย่างเย็น เมื่อวานยังไม่เย็นเท่านี้เลย ไม่รู้ว่าจะเย็นได้กี่วันแต่ว่าเราจะขอเสพความหนาวนี้ไปอีกสักระยะ อย่าเพิ่งหนีหายไปจากกันนะ แต่ปีที่ผ่านมาปีเนี้ยต้นปีที่ต้นเดี๋ยวนะต้นปีที่ผ่านมา มันก็หนาวนะใช่ป่ะ แล้วก็ พอหนาวปุ๊บมีร้อนแป๊บหนึ่งแล้วมันก็ฝนตกตลอดเลยนะครับ อากาศมันเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วอะมันเริ่มปรับแล้ว ธรรมชาติกำลังจะเอาคืนแล้ว จากปกตินะแบบ แถวบ้านไม่ค่อยมีพายุเท่าไหร่ครับล่าสุดนี่คือแบบ พายุงวงช้างนะทุกคนที่ออกข่าวแบบดังๆนะ แถวบ้านผมเลย นี่เห็นไหมถ้าใช้ปืนที่ คราฟจากงานแฟร์มันจะมีพลุมันจะมีประกายสีรุ้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวพอหมดงานแฟร์แล้วเราก็จะ ไปลุยศูนย์ขนส่งกันบ้างไหม บังเกอร์บาโวจะไปอีกไหม ไปเอาอะไรไม่รู้อะพูดถึงบังเกอร์บาโวผมยังไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอะคราฟ ปลดล็อกไอ้นั่นเลยอะ buff ต่างๆอะ ถ้าจำไม่ผิดผมรู้สึกว่าผม ปลดล็อกไปแค่2อัน ก็ยังเหลืออีกนะ แต่ไม่ค่อยได้ไปแล้วช่วงนี้ครับ อ่ะมา หลังจากที่จัดการงานแฟร์เสร็จนะครับ มาเก็บฝาก่อน ฝากระป๋องนะ ก็ไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่เหมือนกันนะครับที่ผมจะได้ฝารวมแล้วเป็นประมาณสัก 18,000 จะได้เอาไปลุ้นกับสล็อตที่พังแล้วนะถ้าได้มาก็ดี ทีนี้เราก็จะมีฝาในการปั่นสล็อตเรื่อยๆนะซึ่ง เอาจริงผมก็ชอบการปั่นสล็อตเหมือนกันนะครับเพราะว่าเรามีโอกาสลุ้นปืนสกาปืนยิงลูกระเบิดนะ ใช่ไหมแล้วก็มีปืนอะไรอีก VSS ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ ลองเอาไปใช้ที่ศูนย์ขนส่งกันดูสักรอบไหม คือด้วยความที่ผมเป็นคนขี้งกกับผมก็เลยแบบไม่ค่อยได้เอาปืนที่หายากมาใช้เท่าไหร่อะไม่ว่าจะเกมไหนก็ตามนะครับเกมกิมโซผมก็เป็น ช่วงนี้กิมโซไม่ค่อยได้ลงเพราะอะไรเพราะว่าผมไปฟาร์มอยู่ครับ ฟาร์มของอยู่วันหนึ่งฟาร์มของที่หนึ่งสองที่มันเลยช้าไง ซอมบี้ว่าอยู่ว่าจัดการไอ้นักจู่โจมหมดแล้วทำไมมันเลือดลดวะ มีของอะไรอีกไหม เอาล้อกลับไปย่อยที่บ้านครับ อะไรมาอ๋อว่าแล้วเชียร์เป็นซอมบี้นี่นะ เจอค้อนฟาดหน่อย บอกแล้วว่าค้อนเนี่ยเวลาฟาดทีแบบสะใจมากอะซอมบี้กระเด็น เดี๋ยวดูนะ ฟาดทีแบบ อันนี้ไม่กระเด็นไม่สะใจ อันนี้ก็ไม่สะใจ เลือดสาดเลยด้วย เฮ้ย มาเป็นฝูงอะไรวะเนี่ย อ๋อผู้รอดชีวิตครับ อายุมิ ยังไง อ้าว ทำไมไม่ไปตีอายุมิเล่า ออกแมปพร้อมกันเลยครับ ไป เอาของไปเติมดีกว่า ช่วงนี้วนอยู่ประมาณนี้นะงานแฟร์ ปั๊มน้ำมัน งานแฟร์ ปั๊มน้ำมัน อะไรประมาณนี้นะ ไม่ได้ไปเก็บจีโนมเพิ่มเลย โซนเกาะบอกว่า คนที่รอคลิปโซนเกาะนี่คือแบบ ผมเบื่อพี่แล้วเนี่ย ผมรอมานานแล้วเนี่ย จะครึ่งเดือนแล้วยังไม่เจอ ยังไม่ได้สู้กับบอสเลย เดี๋ยวได้ทำแน่ๆครับ เร็วๆนี้ มอเตอร์ไซค์ก็ต้องอัพนะช่วงนี้นะ เดี๋ยวอนาคตผมว่าเรือกับรถ ATV น่าจะสามารถเก็บของได้เพิ่มขึ้นนะครับ แต่น่าจะอีกพักใหญ่น่าจะปีหน้าแหละ ปีนี้น่าจะอัพมอเตอร์ไซค์ไปก่อน ค่อยๆอัพไปทีละเรื่อยๆครับ แต่ไม่แน่นะ รถ ATV อาจจะมาก่อนเรือก็ได้ รถ ATV น่าจะมาช่วงที่ภูมิภาคบึงมันปรับใหม่หรือเปล่านะ ลุ้นเอานะครับ อ่ะโอเค ก็เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้นะ อาจจะแบบไม่ได้อัปเดตอะไรเพิ่มนะครับ แต่ดีกว่าไม่ได้ลงอะไรเลย สวัสดีทุกคนด้วยนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายครับ
Yeah, take a breath, dive deep into the blue. A universe unseen, waiting just for you. Corals blooming bright, a kaleidoscope of life. Fish swimming free, no fear, no strife. From the smallest plankton to the giants of the deep, every creature plays a part, secrets they all keep.